การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และพุ่มไม้เขียวชอุ่มมีสัตว์น้อยใหญ่มากมาย อาศัยอยู่ หนึ่งในนั้นคือลาตัวโตลาเป็นลาที่แข็งแรงแต่ค่อนข้างเฉื่อยชามักจะเดินช้าๆและใช้ชีวิตอย่างไม่เร่งรีบ อีกตัวหนึ่งคือกระรอกน้อยแสนซนกระรอกเป็นกระรอกที่กระตือรือร้นและชอบกระโดดไปมาวิ่งไวและเก็บถั่วไว้มากมายในโพรงไม้วันหนึ่งลาเห็นกระรอกวิ่งเก็บถั่วไปทั่วลามองงอด้วยความสงสัยแล้วถามว่าเฮ้กระรอกทำไมเจ้าต้องวิ่งวุ่นวายขนาดนั้นเจ้าจะรีบไปไหนกันกระรอกหอบหายใจแล้วตอบว่าฉันจะต้องเก็บถั่วเอาไว้ให้มากที่สุดก่อนฤดูหนาวมาถึงนะสิถ้าฉันไม่รีบเก็บไว้ฉันก็อาจจะไม่มีอาหารกินตอนหิมะตกลาหัวเราะแล้วพูดว่าโถเอ้ยฤดูหนาวยังอีกนานข้าขี้เกียจจะรีบเก็บอะไรตอนนี้หรอกไว้รอใกล้ๆแล้วค่อยทำก็ได้ กระรอกส่ายหัวแล้วพูดว่าอืมก็แล้วแต่นายเถอะลาแต่ฉันว่าเก็บถั่วไว้ตอนนี้ก็ดีกว่ารอจนสายไปนะเวลาผ่านไปหลายเดือนฤดูหนาวก็มาเยือนป่าทั้งป่าถูกปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลนลาที่เคยคิดว่ามีเวลาเหลือเฟือกลับหิวโหยเพราะหาอาหารไม่ได้หิมะปกคลุมทุกอย่างจนลาไม่สามารถหาหญ้ากินได้ลาเดินไปเดินมาด้วยความเหนื่อยล้าจนในที่สุดก็ไปเจอโพรงของกระรอก กระรอกน้อยนั่งอยู่ข้างในกับกองถั่วใหญ่มีสะสมไว้อย่างดีกระรอกช่วยข้าด้วยเถอะข้าหิวมากและไม่มีอาหารเลยข้าคิดผิดที่ไม่เก็บอาหารไว้ก่อนหน้านี้กระรอกมองลาด้วยความสงสารแล้วพูดว่าเห็นไหมล่ะข้าบอกแล้วว่าควรจะเตรียมตัวล่วงหน้าแต่เอาเถอะข้าไม่อยากเห็นเจ้าหิวตายเข้ามากินถั่วกับข้าได้ลายิ้มอย่างดีใจและขอบคุณกระรอกตั้งแต่นั้นมาลาก็ไม่เคยขี้เกียจอีกเลยเขาเรียนรู้ว่าการเตรียมตัวล่วงหน้านั้นสำคัญมาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเตรียมตัวล่วงหน้าและทำงานอย่างขยันขันแข็งจะช่วยให้เราไม่เจอปัญหาในอนาคต